สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fixink Channel นะครับวันนี้นะครับมารีวิววิธีการสั่งพิมพ์แบบสีขาวอย่างเดียวนะครับ มีลูกค้าอยากจะให้ทำคลิปแยกออกมานะครับ เพื่อจะง่ายต่อการดูนะครับ วิธีการสั่งพิมพ์สีขาวอย่างเดียวนะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ก็มาแนะนำวิธีแรกกันเลยดีกว่านะครับ สมมุติเรามีคลิปอยู่นะครับสมมุติเรามีคลิปนี้อยู่นะครับ ซึ่ง เราจะไม่พิมพ์สีดำใช่ไหมครับก็คือเราจะพิมพ์เฉพาะสีขาว ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องตัดไฟล์ก่อน ถ้าเป็นไฟล์สีขาวอยู่แล้วก็ไม่ต้องตัดนะครับ ก็คือให้ทำข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ก็เอาเข้ามาที่ตัว Photoshop นะครับดับเบิลคลิกแล้วกดโอเคนะครับ ก็ลบพื้นหลังสีดำไปก่อนนะครับ ก็เข้าที่ selection ตัวนี้นะครับ เลือก color lat คลิกที่สีดำนะครับ และกดโอเค และกด delete นะครับ ก็จะลบพื้นสีดำออกไปทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราก็ลบ selection ออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้งานสีขาวมาแล้ว แล้วก็เซฟไปนะครับ เป็น PNG นะครับ ผมเซฟไป เป็น PNG ผมลบงานเก่าๆออกก่อนนะครับ จะได้หาง่ายๆนะครับ เซฟไปนะครับ เซฟโปรไฟล์สีไปด้วยนะครับ กดเซฟ กดโอเคนะครับ ก็ จะได้ไฟล์ไปนะครับ ที่ตัวดาวน์โหลดนะครับ ก็คือเป็นไฟล์นี้สีขาวนะครับ เราก็จับโยนมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้งานสีขาวมานะครับ ก็คือตั้งขนาดตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกโหมดขาวตรงนี้นะครับ เป็นรูปแบบที่ เราจะพิมพ์สีขาวนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราพิมพ์บนเสื้อสีอ่อนนะครับเราจะใช้แบบ gradient ตัวนี้นะครับ ก็ลงขาวบางๆอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าลงขาวร้อยก็จะเป็นอันนี้นะครับ จะเห็นว่าขาวมันเข้มนะครับ ในกรณีที่เราสั่งพิมพ์แล้วเครื่อง error นะครับ ก็จะฟ้องโค้ดอะไรแถวๆนี้นะครับ ก็คือ สีขาวเนี่ยมันเป็น 100% นะครับ เราก็กดสั่งพิมพ์แบบในโหมดนี้ก็คือกดสั่งพิมพ์แบบปกติเลยครับ กลับก่อน กดสั่งพิมพ์แบบปกติแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่พอเราสั่งพิมพ์ปุ๊บ error ก็เราต้องไปแก้ไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเป็น เครื่องไอตัวโทษทีครับ ถ้าเป็น Acrorip นะครับ 9.30 เนี่ย ถ้ามันเป็นขาว 100% เนี่ย บางไฟล์เครื่องจะไม่พิมพ์นะครับเมื่อสั่งพิมพ์จะขึ้น error เราก็เอาสีไปเทที่ตัวสีขาวก่อน นะครับ ให้เป็น สีอะไรก็ได้ครับสักประมาณ 1% นะครับ วิธีง่ายสุดก็ เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับให้เป็นสักไซยันสัก 1% ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ สีอื่นก็เป็น0นะครับ 0นะครับ0 selection 1นะครับกดโอเคนะครับแล้วเราเลือกถังหมึกตรงนี้นะครับ มาเทเฉพาะส่วนที่เราต้องการก็ได้นะครับ เราต้องเลือกก่อนนะครับเลือก ว่าเราจะเทตรงไหนนะครับแล้วก็เราก็เลือกถังหมึกมาเทนะครับ เทแบบนี้นะครับ หรือเทไปเลยก็เปลี่ยนได้นะครับ เราจะรู้ว่ามันเปลี่ยนได้จริงหรือเปล่าเราก็ลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะครับเนี่ย เราเอา selection ออกก่อนนะครับ เนี่ยแบบนี้ครับก็คือเทได้เลยไม่ต้องเลือก selection นะครับเนี่ยแบบนี้ก็ไล่เทไปนะครับแต่ว่าใช้แค่ 1% นะครับอันนี้ผมทำให้เห็นภาพว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับหรือ เราต้องการ เปลี่ยนไปแบบทั้งรูปเลยใน ไม่กี่คลิกนะครับก็กดปิดไปก่อนนะครับเอางานเข้ามาใหม่ สมมุติเราเอางานเข้ามาแก้ใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็เลือกที่ตัวคทาตัวนี้นะครับมาคลิกที่สีที่เราต้องการเปลี่ยนก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเราเลือกที่เอฟเฟกต์ด้านล่างนะครับ แล้วเลือกที่ ตัว น่าจะเป็นอันนี้เมนูนี้นะครับแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เราก็ตั้งให้เป็น1นะครับ เขาจะเปลี่ยนไปทั้งรูปเลยนะครับก็คือส่วนที่เป็นสีขาวทั้งหมดนั่นเองนะครับก็กดนะครับอันนี้เราก็จะเป็นขาวแบบ 1% นะครับโปรแกรมก็จะมองเห็นกดโอเค วิธีนี้ก็จะง่ายไวหน่อยก็คือเปลี่ยนทั้งงานเลยนั่นเองนะครับ เราก็เซฟออกไปใหม่นะครับ เป็น2นะครับ จะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่แนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษหรือ ตัวเลขเท่านั้นนะครับถ้าเป็นอักษรพิเศษหรือภาษาไทยอาจจะทำให้โปรแกรมรวนได้นะครับ ก็กดเซฟเข้าไปนะครับจากนั้นแล้วก็จับปิดอันนี้ไปนะครับแล้วโยนมาใหม่ ไฟล์ที่เราแก้มาใหม่นะครับ ปิดไฟล์นะครับ อันที่2นะครับปึ๊บ นะครับตั้งค่าไฟล์เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็กลับไฟล์นะครับถ้าเป็นตัวอักษร เลือกโหมดสีขาวเป็น 100% นะครับ จากนั้นก็สั่งปริ้นเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยโหมดนี้เลยนะครับ ก็เสร็จนะครับวิธีการพิมพ์เฉพาะสีขาวนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ เราทำไฟล์มาเป็นสีอะไรก็ได้นะครับแล้วเราสั่งพิมพ์แค่สีขาวนะครับ วิธีนี้ก็คือไปในขั้นตอนเมื่อกี้นี้นะครับเราก็เทสี นะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับสมมติเป็นสีนี้เลยหรือสีดำก็ได้ชัดดีนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นดำร้อยเลยก็ได้ สีอื่นเป็น0นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้นะครับเอาตัว selection ออกนะครับหรือจะเทสีตรงนี้เลยก็ได้นะครับ และแต่ละถนัดเลย นะครับ ผมเลือกผิดนะครับต้องเลือกตัวถังสี เทผิดนะครับ ก็กดย้อนกลับไป ก็เทประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับในส่วนที่เราต้องการให้เป็นสีขาวนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราเลือกตัวเมื่อกี้มันก็จะไวหน่อยนะครับต้องขยายนะครับขยายตรงนี้ซูมเข้ามานะครับ สัก50เราก็จะได้เทได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราจะเพาะเจาะจงบางส่วนอะไรพวกนี้โทษทีครับ พูดเร็วไปหน่อยอะไรพวกนี้นะครับก็จะประมาณนี้สมมุติเพื่อไม่ให้เสียเวลาสมมุติผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็เซฟออกมา เป็น3นะครับ PNG เหมือนเดิมนะครับ กดเซฟนะครับเราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นสีดำออกมานะครับแบบนี้ เวลาก็จับมาโยนเข้ามาใหม่ สมมุติเราไฟล์เป็นสีดำแบบนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็ลากมานะครับเปลี่ยนโหมด ให้เป็นขาวร้อยนะครับให้ขาวเข้มๆแบบนี้นะครับโหมดก็คือรูปแบบการพิมพ์สีขาวนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็ นะครับกลับไฟล์ก่อนนะครับแบบนี้จากนั้นเรากดสั่งพิมพ์นะครับเราไม่ต้องติ๊กข้างล่างนะครับเอาออกนะครับ แล้วเอาช่องตรงสี color setting ตรงนี้ให้เป็น0นะครับแล้วก็มาตั้งตรง white setting นะครับให้เป็น1นะครับ ให้เป็น1แทนจากนั้นก็สั่งพิมพ์ได้เลยเครื่องก็จะพิมพ์เฉพาะสีขาวมานะครับ นะครับก็เสร็จนะครับเทคนิคการพิมพ์เฉพาะสีขาวนะครับที่ตัวโปรแกรม RIP นะครับ ก็นะครับมาแนะนำวิธี เป็นคลิปแยกออกมานะครับเวลาลูกค้าสอบถามเราจะได้ส่งเป็นคลิปแยกมานะครับจะได้ง่ายต่อการดูนะครับโดยไม่ต้องดูอย่างอื่นที่ลูกค้าไม่อยากรู้นั่นเองนะครับก็ติดขัดอย่างไรนะครับทำไม่ได้อย่างไรก็ครับติดต่อสอบถามได้ที่ @fixink นะครับสวัสดีครับ